นมัสการภาคเด็กวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสอง เรื่อง พระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนม์อยู่วันนี้ โดยครูกิ๊ฟ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าหรือยัง เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันเลย พระเยซูทรงรักฉันรู้แน่ค่ะ
พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโยนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์ทรงสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโยนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์ทรงสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ชั้นเรียนละวีนะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนะคะในหัวข้อเรื่องพระเยซูคริสต์นะคะยังทรงพระชนม์อยู่วันนี้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่พระเยซูนะคะทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มนะคะประชาชนนะคะได้โห่ร้องโฮซันนานะคะแด่พระเยซูนะคะ ประชาชนนะคะอยากให้พระเยซูนะคะเป็นกษัตริย์ของพวกเขานะคะ แต่ก็มีคนอีกพวกหนึ่งนะคะที่เกลียดพระเยซูนะคะไม่ชอบพระองค์นะคะ เขาไม่ต้องการให้พระเยซูนะคะทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขานะคะ พวกเขานะคะโกรธพระเยซูนะคะเป็นอย่างมากนะคะเมื่อได้ยินพระเยซูพูดว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะ พวกเขากระซิบกันนะคะ ดูผู้ชายคนนั้นสิ ประชาชนได้ติดตามเขาไปหมดแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาต้องการทำลายพระเยซูนะคะ เขาจึงให้เงินกับยูดาสนะคะ ซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูนะคะ เพื่อให้ยูดาสนะคะ ช่วยพวกเขานะคะ หาวิธีที่จะฆ่าพระเยซูให้ตายเสียทีนะคะ ยูดาสนะคะ ได้พาพวกผู้นำนะคะ ไปยังสวนที่พระเยซูนะคะ ทรงกำลังอธิษฐานอยู่นะคะ ทหารโรมนะคะ ได้มาจับพระเยซูนะคะ และเอาเชือกมัดพระหัตถ์ของพระองค์นะคะ แล้วนำพระองค์นะคะ ไปขังไว้ในคุกนะคะ เหมือนอย่างกับที่เขาเคยจับพวกโจรที่ปล้นนะคะ เด็กๆ พระเยซูนะคะ ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะ พระองค์นะคะ ไม่เคยทำบาปนะคะ แต่พวกทหารนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะ พวกเขานะคะ อยากหยุดยั้งพระองค์นะคะ ไม่ให้สั่งสอนประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินสวรรค์นะคะ พวกเขานะคะ อยากให้พระเยซูนะคะ หมดอำนาจนะคะ พวกทหารนะคะ พากันหัวเราะนะคะ พระเยซู ทำเอ่อมงกุฎหนามนะคะ สวมพระเศียรของพระองค์นะคะ แล้วก็ล้อเลียนพระองค์ด้วยนะคะ หนามนั้นนะคะ ทิ่มแทงพระองค์นะคะ ทำให้พระองค์นะคะ เจ็บปวดมากนะคะ พวกเขานะคะ ยังใช้มือ ตบพระองค์นะคะ ในที่สุดนะคะ พวกเขานะคะ ก็ตรึงพระองค์บนไม้กางเขนนะคะ เพื่อให้พระองค์ตายนะคะ พวกเขานะคะ พูดกันต่อไปนะคะ เราไม่ต้องห่วงว่าพระเยซูจะสั่งสอนประชาชนแล้ว นะคะ แต่พวกเขานะคะ ไม่รู้นะคะว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้านะคะ ที่จะให้พระเยซูนะคะ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระเยซูนะคะ รู้ว่าพระองค์จะต้องตายบนไม้กางเขนนะคะ เพื่อรับโทษบาปแทนพวกเรานะคะ ทั้งบาปของเด็กๆ และก็บาปของคุณครูด้วยนะคะ เพื่อว่าวันหนึ่งนะคะ เราจะสามารถที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์นะคะ เด็กๆคะ เมื่อพระเยซูนะคะทรงสิ้นพระชนม์นะคะ บนไม้กางเขนนะคะ เพื่อเราทุกคนนะคะ เพื่อนๆนะคะของพระองค์ได้นำ เอาผ้านะคะ มาห่อพระศพของพระองค์แล้วนำไปฝังในอุโมงค์ฝังศพ ทหารได้เอาก้อนหินนะคะขนาดใหญ่มหึมานะคะมาปิดที่ปากอุโมงค์ฝังพระศพนั้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ใครนะคะสามารถ เข้าไปในอุโมงค์ฝังพระศพของพระองค์ได้นะคะ เพราะพวกเขานะคะกลัวว่าพระองค์นะคะจะเป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนที่พวกเขาเคยได้ยินจริงๆนะคะ พวกเขานะคะจัดทหารนะคะยืนเฝ้าที่หน้าอุโมงค์นั้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ในเช้าตรู่ของวันอาทิตย์นะคะ พวกผู้หญิงบางคนนะคะที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ เริ่มออกเดินทางไปยังอุโมงค์ฝังศพของพระเยซูนะคะ ในขณะที่พวกเขานะคะกำลังมุ่งหน้าไปที่อุโมงค์นั้นนะคะพวกเขาถามกันว่า ใครจะช่วยพวกเรากลิ้งหินนี้ออกจากอุโมงค์ได้นะ เราจะเข้าไปในอุโมงค์ได้อย่างไร นะคะ แต่เมื่อมาถึงนะคะพวกเขาก็ต้องประหลาดใจนะคะที่ก้อนหินได้ถูกกลิ้งเปิดออกแล้วนะคะ อุโมงค์ฝังพระศพเปิดอยู่นะคะพวกผู้หญิงนะคะก็เลยรีบนะคะวิ่งเข้าไปในอุโมงค์นั้นอย่างรวดเร็วแต่ไม่พบพระศพของพระเยซูเลย นะคะ มีทูตสวรรค์นะคะนั่งอยู่ที่อุโมงค์นั้นและพูดกับพวกผู้หญิงนั้นว่า อย่ากลัวเลยเรารู้ว่าท่านมาหาพระเยซูคริสต์ แต่พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ ดูเถิด พระองค์นะคะเป็นขึ้นจากความตายแล้วนะจงไปบอกสาวกของพระองค์นะคะ ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วผู้หญิงนะคะไม่เข้าใจพระองค์นะคะว่าเป็นขึ้นมาจากความตายจริงหรือ นะคะ พวกเขานะคะจึงรีบกลับไปเพื่อบอกกับเหล่าสาวกถึงเรื่องนี้นะคะ บอกให้สิ่ง บอกในสิ่งที่ทูตสวรรค์นะคะได้พูดกับพวกเขานะคะ พวกผู้หญิงนะคะรู้สึกตื้นตันใจ ชื่นชมยินดีนะคะที่พบว่าอุโมงค์ว่างเปล่า นะคะ เด็กๆคะ พระเยซูนะคะ ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะคะ พวกผู้หญิงนะคะจึงไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันอีสเตอร์แรกของโลกนะคะ เด็กๆเรามาขอบคุณพระเยซูถึงความรักการเสียสละและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ด้วยกันดีกว่านะคะ ความหมายนะคะที่แท้จริงของวันอีสเตอร์นะคะ คือพระเยซูทรงรักมนุษย์ทุกคน ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะ เพื่อเด็กๆและครูนะคะ เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายจากในอุโมงค์นะคะ พระองค์ทรงพระชนม์อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ขอให้เราทุกคนนะคะ ร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อท่านทั้งหลายทุกคนนะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าคะ ขอบคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลานี้ที่เรามีโอกาสได้มาทบทวนถึงเรื่องราววันอีสเตอร์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีให้เราอยู่เสมอ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และการฟื้นคืนชีพของพระองค์ แล้วก็ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์ที่กระทำกิจผ่านชีวิตของเราอยู่เสมอ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อคนบาปอย่างพวกเรา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักเรามากกว่าชีวิตของพระองค์เอง ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาคนบาปอย่างพวกเราและให้พวกเรานั้นมีกำลังในการที่จะมีชีวิตต่อไป ขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมทุกอย่างค่ะ ขอฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยนะคะ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีข้อท่องจำนะคะในมัทธิวนะคะ บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พระเยซูนะคะ ตรัสตอบว่า ท่านได้พูดแล้วนะคะ แต่เราจะบอกท่านทั้งหลายด้วยว่าดังต่อไปนี้ พวกท่านจะเห็นบุตรมนุษย์ประทับข้างขวาของผู้ทรงฤทธิเดชและเสด็จมาบนเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านได้พูดแล้ว แต่เราจะบอกท่านทั้งหลายด้วยว่าดังต่อไปนี้ พวกท่านจะเห็นบุตรมนุษย์ประทับข้างขวาของผู้ฤทธิเดชและเสด็จมาบนเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ สำหรับวันที่นี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวีคถัดๆไปนะคะ ขอให้เด็กๆที่จะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังคงมีโควิดอยู่ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะตั้งใจเรียนด้วยนะคะ โอเค สัปดาห์นี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย